เอาสบายดีป้าลุงอีดะ ดิงดิงเอ้ยสบายดีป้าลุงน่ะ <laughs> สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายดีปาลุง
ป้า
มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้ว
เถอะ
วันนี้น้องน้ำขิงมาตำ ตำยังตำหมังฮง
ตำบักฮุง เอาตำตำตำ ระวังผู้นี้กระซองอยู่แล้วกับเขาตาสบายดีป้าลูกนี่อาถูกงามๆ ถูกงามสบายดีป้าลุง ถูกงามๆไว้ ถูกงามๆสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
อืม ตำเป็นอยู่บ่เด้น้ำขิงนี่ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งกินเพียวเพลกับแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคน พูนบ่อนนั่งก็ได้ <laughs> อยากตำแม่ง <laughs> ตำดุมกะยะน้องคั่วนำ ใส่แม่เบิ่ง เออโอเคได้แล้วปานนะ ก็ปรุงปรุง
ใช่ยังอีกปู
ปรุงใส่อันนั้นปลาแดก
ปลาแดก
เอาใส่น้ำตาล
อะไร น้ำตาล
แล้วก็ใส่ละปลาแดก ปลาแดก เออ
น้ำตาลก็
แล้วก็น้ำปลา อืม น้ำเอาน้ำตาลหันใส่สีดาดาเนี่ยแม่มักสิว่าเอาเอาบ่วงหนึ่งโลด โนบ่เฮ็ด ปลาแดกนี่ก็บ่วงหนึ่งเด้อปลาแดกเด้อ ใส่โดดนะบ่วงก็คือบ่วงติเฮ้ย อ่ะ นี่มาเอาออกเอาเข้าอยู่เอาพอแล้วชามเถื่อตักสองเถื่อตักล่ะ
ไว้
อืม
พ่อ
กะสิดน้ำปลาลงบัดนี้
ปลาลูกบวงลูก
อืม คันอยากตำหัน เฮ็ดให้มันเป็นพอ อืม
น้ำปลาแดก
เขย่าขวดก่อน
เพื่อที่เทปลาแดกต้องยืน
ใส่ เฮ็ดเบิ่งคือจั่งตำได้เด้ออยู่ก็ยังบ่เจ๊เฮ้ยพอ อะยวกยวกเข้ากัน
อาจบนไหนได้
อืม
ระวัง
เอ้าจะแม่นลำบากเนาะ ปานน่ะอยากตำ อืม อย่าสิเวลามันมีน้ำลูกอย่าตำแนวนั้นติลูกมันสิผงเข้าตานี่ให้ตำจั่งซี้ นี่ค่อยยั่วบ่แม่นเปิ้งเปิ้งคือตำบักพริกก็พอดีมันก็เข้าตา
ในคลิปนะเด้อ
ซิมล่ะ เอ้อ โอ้แซ่บล่ะบักนาวบักแนวบ่ทันได้ใส่แซ่บล่ะเอ้า คงอยากซิม เอาบักนาวใส่
นาว
อืม มื้อนี้แม่น้ำขิงสิตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลาพี่น้อง อีดาอย่าพาปรุงก็ได้ทาก้นตีปลายังบ่ทันได้ปิ้งดึกเว้ย ไว้หั่นละ นี่แม่น้ำขิงสิปิ้งปลาดุก
คอยบีบบักหน้าใส่ด้วยเด้อ
อืมบีบใส่เบิดหั่นลูก ปิ้งปลาดุกพี่น้องปลาดุกอันนี้ ปลาถึกหม้อไอดอนแล้วก็สิมาซีม
โอ้
ปลาดดแห้งกับปลาดุกแห้งแม่น้ำขิง <laughs> ย่างเอง ตั้งแต่ย่างก็ยังบ่ทันได้ย่างกินจักเทื่อพี่น้อง นี่
เอาสุกไปดี
อืมปลาดุกเออปลาดด กินตัวมันบ่งามปานใดเนาะพี่น้องตัวมันงามก็เอาไว้ขายตัวมันบ่งามก็กินเอง โดยเอิ้นใหญ่บ่หรือว่าไปหาใหญ่ไว้ หาใหญ่ไป อันนี้ปลาถือกหม้อไอโดนมีทั้งปลาเปียกปลาแห้ง ปลาดุกเปียกปลาดุกแห้งปลาดด แห้งเนาะปลาดุกปลาดดเปียกก็มีพี่น้องหักพ่อได้ซ้ำ <laughs> อาหารเพลทา ไผ่แม่ติดเออทาทาไผ่แม่น้ำขิงติด นี่พี่น้อง ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาแห้งเฮาย่างแป๊บเดียวกัดสุก ย่างไว้แล้วมันสิบ่ฮ้อน สิเย็นก่อนมันสิบ่แซ่บ นี่พี่น้อง สุกแล้วปลา ดุกแม่น้ำขิงนี่โอ้ยปลาดุกใหม่ๆเด้อนี่พี่น้องไอดอนยาม มามื้อเช้านี่ปลาถึงหม้อพุ่นเนาะ ใหม่ๆสดๆยังเป็นๆอยู่ <laughs> นี่กินกันตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ นี่ปลาดุกย่างไปมีครบ ช่วงนี้ก็จะกินปลาดูเนี่ยเนาะ ยามฝน
เพราะว่า เมื่อ
ยังท่าไอดอนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไอดอนเพิ่นยังไป ซ่อมรถ ซาเล้งเพิ่นอยู่ สดตกนี่ พอแหละปิ้งโดนได้มันสิขม นี่ ซีมซีมพี่น้อง ว่านัวว่าจางว่าเค็มบ่หรือว่าแซ่บ นี่เดี๋ยวขอให้เราคอยตำเนาะ สาวกระถาตำอยู่อยากตำแห้งนะ <laughs> จักหน่อยเนาะ ไว้นี่ก่อน ถ้าไอพอมา ไอ้ผักบงผักเกษตรแม่น้ำขิงเก็บมาแต่หน้าบ้านนี่พี่น้อง เก็บมาน้อยนึงเพราะว่า เก็บมาหลายกับมันก็เหี่ยวมันสิบ่แซ่บ ซ้ำพอกินเนาะอยากไปเก็บใหม่อยู่หน้าเจ้าของ <laughs> ไปบ่มือนะไปเก็บกับแม่
ไปนะอาชูขอลงไปน้ำนะ
วาย
ลงไปเก็บ
เด็กบ่เด็กลงบ่ได้โดยอีหยังนี่ล่ะ
ขอได้ใส่ถุง
คนยองปลาขาว ไปเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง กินกับลูกสาวสองคนมื้อนี้ไอ้ดอนทันเดียวเบียกเพิ่น กินก่อนโดดเพิ่นว่า ฉันหิว ว้าว
ให้กิน
อาหาร ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ให้ยิ้มนะหวานๆไว้จะมาหัวผุอยู่นะ หวีผมก่อนนะตอนก่อนไปโรงเรียน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
มาเด้อป้าลุงกินข้าวกับกัน
บ่เฮ็ดพ่อแม่บ่เฮ็ดพ่อแม่มาพี่มาพี่เจ้าฮะ แม่สิป้อน โนบ่เฮ็ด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  บ่เฮ็ดมาพี่อือ มาพี่มาเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ กินข้าวนำกันพี่น้องโง่บ่เฮ็ดผู้น้อยก็อยากเด่นแต่ขาตั้งกองแม่พี่มาเอาปลาพี่มามัมมาแม่ป้อนไว้ อ่ะดูอ่ะอ่ะพี่มามัม มามัม เอาไว้ไว้มาพี่มาพี่ ตำบักหุ่งปิ้งปลาแห้งพี่น้อง
มาเด้อป้าลุงกินข้าวกับกัน
อืมเบิ่งชิมก่อน กินข้าวก่อนไปโรงเรียน หวีผม ไปโรงเรียนค่ะหัวยังอยู่
ข้างตอนไปตอนหา
อืมแซ่บพี่น้อง
ว่าจากวี
นัวดีเนาะ อยากอ่อนน้อยหนึ่ง แบบว่าอยากจางน้อยหนึ่งเลยแต่ก็พอดีดอก
มา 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 มา
มันเค็มได้มันก็สิบ่ได้รสชาติปลาเนาะพี่น้อง
มามามา มา
น้อยเอา
มา
ครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนดิน หากะห้วยแล้วนี่ น้ำแกงน้ำท่วมอยู่ อืม
ลองชิม
อืม เอาอยู่บ่เงินไปโรงเรียน
อืม
เอาไปซื้อหยัง
ไปสู่คำ
ฮะ
ตอบมือ เอาไป
ฮะ
เราจะเอาไป
อืม เอาไปยังได้ มีหน่อยจะมาเอาหาเอาสิบ อืม
มีแต่ผู้ใหญ่ก็เอาได้
หาแฮบ อืม
เนี่ย
ชดน้ำตำหุ่งก็พี่น้อง
น้ำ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 
ชิมปลาตัวนี้นะอืมคนหน่อยเจกล่องก่อนละเนาะ เอ้าพี่มาพี่ที่ละคันยังกินมาพี่บ่เอาเพิ่นขึ้นน้ำ
อ่ะ
เพิ่นสิบดพี่น้องอ่ะ อืมมาพี่มาพี่ โอ้ยซื้อมาจากตลาดนะมึงจ้ะมาได้กินข้าวแล้ว เพิ่งขายเจ้าขายขนมให้พี่น้อง น้ำแกงก็ขึ้นพี่น้องไอ้น้ำท่วม แม่น้ำคิง ใส่หม้องก็ได้ได้ดอนใส่หม้องมึงจะเอาอะไรบางลายนี่ แม่น้ำคิงคั่วเอาไว้อันนั้น ใบย่างเนาะพี่น้องทาหิง ทามีหิง เผ็ดบ่ลูก ยังกินปลาตัวนี้ จังจะ พอหำบ่มาของพอกินข้าววังสิบโมงปลาย เพราะว่าเพิ่นมาแต่ยามมองสวยเด้พี่น้อง กินข้าวบ่ตรงกันนะ อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บเด้อปลาดุกแห้งปลาดุกแห้งแซ่บแซ่บ เด้อมันมันดีเนาะ อืม โอ้แดนหับเอื่อยเฮ้ยแดนหับเอื่อยเลย อะ ปาดขีดหอดแห้ง <laughs> เฮ้ยเห็นเอื่อยมาเต็มเขียนขีดหอดแห้งเลยเอ้า เอ้าพอละป้า จุบกันหรอบอ จุบหรอบอ โอ้ น้องกันละ เห็นเอื่อยเรียนมาแต่หงเหียนแม่ขั้วมาสิย่างไปเอา <laughs> เอาใส่เกาเกิมเนี่ย
แม่บ้านก็อยู่เพื่อนแม่ไข่เลย
บอเออ เอามา เอาใส่เอาเกิมได้ไหม เอาใส่เอาเกิมได้นี่นี่ เออกินยังนี่ เอี้ยใส่แม่เบิ้งเอ้ยเบิ้งกินยังหันเอี้ยเบิ้งใส่ปลาจะไปยาม
กินข้าว
<laughs> อีหยังจะมามีแต่เถา
ไป
เอ้ยเสียจะได้มัน ทีเดียวอู้
เอาเทอโต้เลย
โอ้ก็แล้วว่าปลาสุดๆใหม่ๆ เอาคนหน่อยมาไหวให้นะอีพอพี่น้องเอ้ยตอนแดง มาสิไปยามมอกนะไอดอน ผัดว่า เมื่อหอเทียนเพิ่นมาได้ปลาดุกสองตัว แล้วว่าสิถือคือมึงเสานี่เนาะ มาสิไปปลดปลาซอยเอาคนหน่อยมาให้อีพอเอา เพราะว่าได้ปลาดุกสองตัวก็ได้บ่ได้ซ้ำโอ้ โหปลาดุกปลาดุกปลาดุกบ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อ
อ่าอย่างไรเนี่ยมันตักอันนี้มันไหน
มันหนีบได้ล่ะ
ทีมนี่มึงได้น่ะ
กระปู <laughs> อีพอแล้วสิอูใส่
คิดอยากปลาซิว
หน่อไม้ส้มบ่พอ
อืมใส่หน่อยหนึ่ง
หน่อไม้ส้มแล้วก็ผักอีตู่เนาะ
อยากสิกินได้ กินได้จักคำแหละ
ข้อยก็คิดอยากอยู่ดอกบ่ได้กินโดน
อืม กินโดน
หาขี้คร้านเลือกมันมีแต่เฒ่า
มันเท่าไหร่แล้วปลาซิวเลย ไม่เป็นนะคิง
ไป เมื่อคืน
อืม
โอ้อุตส่าห์อันนั้นแต่งตัวคักแน่พี่น้องผู้
ดินจะได้ฝนตกสิขาดไปส่งแล้วลูก
ใส่เกิบโบสิไปลุยน้ำแกง มื้อเช้านี้ได้ได้ได้บัดตอนแดงมาว่าบ่ได้พอโต
น้ำโยมันน้ำโย
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าได้บ่จัก
น้ำโยใส่มันไหม้แล้วบ่เลย
จักแหละ บ่ได้ถามปะเมื่อปะ ปะเมื่อปะ ปะ สบายดีปะลุงนะ สบายดีทู
ต่อถูกต่อนี้เนาะ
<laughs> ไปลาปลาคิงค่ำพ้นสิโตแข้งลูกไปเมื่อเน่น้องมันเมื่ออะไรนี่บ่ได้ซนได้นี่เด้อเมื่อเด้อบายบายพ่อใหญ่ก่อนตี เออพ้นตกหาบายพ่อใหญ่บายบายบายก่อนบาย บายบายเนี่ย จุบล่า โพดน้อยพ้นตกพ้นตกโทษโทษถามแม่ก่อนอะ ว่า อุ้ยหนาคือไข่เห็ดอุปุอยู่เว้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ทำอีดว่าอันนั้น เอาคนน้อยเอาไว้ในพอเดี๋ยวสิไปยามมองไหนโดน สุดท้ายบ่บ่ไหลพ่อโตนะเนาะ แม่น้ำคิงก็ได้บ่ได้ไปซ้ำ เอามาให้อีพ่อแล้วก็ มาสิย่างไปหาเพิ่นอยู่ห้วย อยู่บ่อน้ำแกง มาหอดเทือนเพราะว่าเพิ่นมา นะ นะเอ้ย กุ๊กกิ๊ก เฮ้ บ๊ายบายบ๊ายบายปลาดุกนะ บายปลาดุกนะ เอาไว้ ยังกินแกะโอสติกบายปลาดุกนะติ บายบาย บายบายก่อนบายจุ๊บล่ะ อืม พาไปกำลังใจในเด้อป่าดุง พอกันคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปต่อไป บ๊ายบาย